สวัสดีครับผมช่างแฟลตยะลานะครับ ตอนนี้ที่ร้านผมเนี่ยก็กำลังรับสมัครช่างอยู่นะครับ ใครที่สนใจนะครับที่จะทำงานนะครับ ก็ผมรับตั้งแต่ ช่างซ่อมรถทั่วไปเลย แล้วก็ช่างแต่งรถนะครับ แล้วก็ช่างสีช่างเชื่อมนะครับ ใครที่ถนัดทางด้านไหนเนี่ยก็สามารถมาคุยกันได้นะครับ ก็เรทเริ่มต้นเนี่ยครับที่ผมจะให้ก็วันละ 250 บาทนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมาก็เป็น 300 350 บาทนะครับ ส่วนใครที่รับงานจบทุกงานตามที่ผมสั่งได้ แล้วก็เรื่องระบบการทำงานวินัยได้เนี่ยผมก็จะให้วันละ 400 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนงานก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เด็กฝึกงานก็รับนะครับ เด็กฝึกงานก็สามารถเข้ามาฝึกงานได้ตลอดเวลาผมรับ ผมสอนให้หมดนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะขยับขึ้นมาเป็นช่างที่ร้าน เราก็จะมีเบี้ยเลี้ยง มีเงินเดือน มีเงินรายวันให้นะครับ ใครที่มาก็สามารถมาได้ตลอดนะครับ ใครที่รักในการแต่งรถนะครับ การซ่อมรถนะครับ การดัดแปลงรถ การ custom ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดต่างๆ หรืออยากได้ฝีมือ หรืออยากได้อะไร อยากได้ ข้อมูล อยากได้ความรู้เนี่ย ก็เข้ามาที่ร้านได้นะครับ เราสามารถที่จะไม่ว่าจะเป็นงานเครื่องงานรถแข่งงานวางอะไหล่นะครับ หรือว่าเป็นงานขายเป็นงานอะไรเนี่ย ผมก็จะสอนให้หมดนะครับ ก็ยินดีเลยนะครับ ใครที่รักในการแต่งรถซ่อมรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถป้ายแดง รถมือสองรถอะไรก็ตามนะครับ ผมก็สามารถดูแลให้หมดได้นะครับ ใครก็ยินดีนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะมาร่วมงานกันนะ เพราะตอนนี้ผมก็กำลังขยับขยายเรื่องของตัวร้านนะครับ เราก็จะพยายามขยายให้จอดรถได้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องช่างนะครับ เรื่องพนักงานในการทำงานเนี่ย เราก็อยากจะให้ รองรับลูกค้าให้มากขึ้นนะครับ ใครที่อยากจะร่วมงานกันเนี่ยก็เชิญได้นะครับ เข้ามาสัมภาษณ์ได้ด้วยตัวเองนะครับ หรือจะเข้ามาทดลองงานกันก่อนนะครับ วันสองวันเนี่ยว่าเราจะเหมาะกับงานนี้ได้ไหมแล้วก็ลองดูนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรนี้นะครับ ผมรออยู่นะครับ ช่างแฟลตยะลาขอบคุณมากครับ